สวัสดีครับ สวัสดีเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจันทร์สุขอีสานไทโส้นะครับผม นี่ครับสวัสดี เนาะเดี๋ยวจันทร์สุขขออนุญาตใช้เวลา สักสองสามนาทีนะครับผมเดี๋ยวจันทร์สุขจะมารีวิวสนามม้าเนาะ ให้รับชมนะครับผม สนามม้านี่นะครับผมที่ตั้งเนาะ ติด ใกล้โรงพยาบาลตำรวจนะครับใกล้โรงพยาบาลตำรวจโอ้โหเนื้อที่กว้างมากเลยนะครับผมเนาะ น่าจะสองร้อยกว่าไร่ได้ได้นะครับผมเนื้อที่นะครับ มีการ สวยงามมากเลยครับผมสนามเนาะ นี่ครับ เป็นวิว ทิวทัศน์อีกจุดหนึ่งที่สวยงามนะครับผม มองเห็น ตึก มหานครเนาะคือมีความสวยงามนะครับผม แล้วก็จะมี รถไฟฟ้าเนาะ ถ้ารถจะไปสวนลุมนะครับผม สวนลุม ไปสวนลุมได้นะครับผม สวยงามเลยพี่น้อง เขาจะจะมีการแข่งขัน ม้าเนาะ ไม่แน่ใจว่าเดือนละครั้งหรืออาทิตย์ละครั้งนะครับผมเพราะว่าบางบางอาทิตย์ก็ไม่มีนะครับผม บางอาทิตย์ก็ไม่มีการแข่งเนาะ บางอาทิตย์ก็มีนะครับผม วันนี้ บรรยากาศค่อนข้างร้อนเนาะแดดอบอ้าวนิดนึง นะครับ นี่ครับบรรยากาศ มองจากมุมสูงนะครับผมเนี่ย สวยงามอลังการเนาะ ดูครับ พื้นที่ ยอมรับว่าสวยมากครับผม ท้องฟ้า <coughs> มุมนี้เนาะ สวยสดงดงามนะครับ นะครับสำหรับคนมีมีตังเนาะ อาจารย์ก็จะ ตีกอล์ฟอันนี้จะเป็นสนามม้าด้วยเป็นสนามกอล์ฟด้วยนะครับผมเนี่ย สนามม้าด้วยสนามกอล์ฟด้วย แต่ชื่อชื่ออะไรไม่แน่ใจครับชื่อชื่อ ค่อนข้างจำจำยากอยู่ครับผมอาจารย์สุขไม่แน่ใจเนาะมีป้ายอยู่ครับป้ายชื่อทางเข้าอยู่ เนาะ แต่ชื่อเป็นสนามสนามกอล์ฟนะครับผมชื่อเป็นสนามกอล์ฟเนาะ เป็นชื่อภาษาอังกฤษนี่แหละนะครับผม รถไฟฟ้าวิ่งนะครับ เป็นสนามชื่อเป็นชื่อสนามกอล์ฟ แต่ว่าจะมีการแข่งขัน ม้าด้วยกอล์ฟด้วยนะครับผมเนี่ยตรงนี้นะครับ บรรยากาศสวยงาม โอเคครับผมเดี๋ยวจันทร์สุขก็จะ รีวิวให้รับชมเพียงเท่านี้เนาะ มา พามาชมความสวยงามนะครับโอเคครับไม่รบกวนเวลานะครับสวัสดีครับ